We see the hype outside, right from the house. Uh, took it straight from outside, straight to the couch.
ก็ใครใครจะสั่งเนื้อสั่งไปก่อนหมูสั่งที่หลัง
เย้
เออ
ได้ออกมาแล้ว
น้ำนี่น้ำน้ำเปลี่ยนได้ถูกไหม
เราอยู่โอเร Oranji
Oranji
Oranji อย่าไปผิดสาขานะ อันนี้ไม่บุฟเฟ่ใช่ปะ
ไม่รู้ ถ้าปุ๊บก็คงไม่สั่ง
เอาน้ำแอปเปิลแล้วกัน
แอปเปิล
มีสมาชิกคุ้นๆ หน้าเดิมๆ อันนี้ฝากควันพุธมา ฝากบวมจัดฝากบวม คนนี้ แล้วก็เนิร์ด
สีเนี่ยต้องแอปเปิลกับส้มอ่ะถึงจะสด
เอฟ อันนี้เหมือน
สีอื่นมันจืด
เหมือนเหมือนน้ำใบ
ไอเนี้ยสีมัน
เฮ้ยเนื้อไม่มาเรียงเต็มโต๊ะอ่ะ
ว่า
ว้าว
มิโซะ
อ่า
ก็ลืมหมอบอกว่าห้ามกินของร้อนนะ
กิน
งั้นให้ปอกิน
เนี่ย
น่ากินจัด มาหน่อย
ไปวางนี้ให้
โอ้อันนี้คือเนื้อวากิว
เอามึงว่าอยู่ทำไม
อื ม
คุโรบุตะคุโรบุตะ
วากิวอร่อยวะ มันดีมากทุกคนเนื้อวากิวดีมาก
ผักกาดหอมเอาเท่าไหร่
เดี๋ยวก่อน
มันฉ่ำมากเลยอะละลาย
ใช่ไหมเนื้ออร่อยวะ
เนื้อมันละลายจริงคือแบบว่ายังไม่ทันกัดคือแบบว่า ไปแล้วอ่ะยุ่ยแล้วอ่ะ
เออเนื้อละลายมากอะ
ดีดี
แซลมอนเป็นไง
แซลมอน
เฉยๆแซลมอน
เราว่ามันหนาไปนิดนึง
เยอะไปปะ
เราอยากกินแบบนั้นมากกว่า
เยอะไปปะ
ปอเลี้ยวพูเตะวันไหนวะ
ไม่รู้ไม่ดูแล้วไอ้อ่ะ
เฮ้ย
เลิกดูความกูเลย
เอาเอาผิดน้ำจิ้มโทษโทษ
แพ้นัดเดียวเองนะ
อ๋อ
นัดแพ้แต่ละนัดอ่ะ
อร่อยปะ
คือดีมากเลยอ่ะ
ใครเตะอ่ะ
แอสตันวิลล่า
อืม
เลี้ยวเลี้ยว
อร่อย
ละลายปะ
เลี้ยวพรุ่งนี้ห้าทุ่มครึ่ง
เนื้อดีมาก
นุ่มแบบ
เนื้ออร่อย
ยุ่ยอ่ะ
เนื้อดีเนื้อดีจริงเนื้อดีจริง
ไม่ได้กินช้างเลย
อ่าทำดูดีพอถ่ายแม่งให้ถ่ายนี่ยัดเข้าปากไปแล้ว โอ้มันเผ็ดมากเลยนะ
ผมก็เห็นหน้าไม่สวยเลยอะ
เออ <laughs> อร่อยปะ
อร่อยมาก
แล้วก็มีทูน่าไง
เกินไปอ่ะ
ไอ้ทอยไอ้ปอมันชอบทูน่า
ให้พี่ได้จุ่ม
มันอาจจะอายหรือเปล่า
ดูกุ้งขาวตัวอย่างใหญ่ ทำหน้าฟินๆดิ
ดูข้าวน้อยด้วยอ่ะ ดีว่ะ
อืม
เก็บไว้แล้วจ้า
เออ อร่อยปะ อ๋อเหรอ
นุ่มมากแล้ว
นุ่มเป็นไงรู้สึกไง
เข้าไปแล้วหวานอ่ะ มันหวานมากหวานเนื้อแล้วก็น้ำจิ้มมันก็อร่อยอ่ะ
เออ ใช่ไหม
ดีอ่ะ
ดีมาก
จะกินไหมแซลมอนเบิร์น
นี่เธอต้องมายังไงถึงใช้ได้นั้นได้อะ
อืม
อร่อยวะ
เต็มคำมาก
ดีก็ดีดีกว่ากุ้งขาวอีกแบบนึงอ่ะ
อืม ก็มันแบบว่าเนื้อแน่นมากอ่ะ
ขาวก็ดีนะ เออเนื้อ
แล้วมันคือ
เอามาอีกเร็วเอามาอีกเร็ว
อันนี้อร่อยกุ้งเขาเรียกว่า แน่นจัด เนื้อแน่นมาก ลองกินดู เนี่ยไอติมที่ได้เป็นไอติมฮอกไกโด อร่อยปะ นมนม อร่อยเนี่ย กูบอกว่าอย่าอ้าปากกว้าง <laughs> อิ่มแล้ว ซากอารยธรรม ชอบเมนูไหนมากที่สุด
เนื้อ
วากิวเหรอ ชอบอันไหนมากที่สุด
หมดแล้ว
อะไรนะ
หมดแล้ว
ถั่วแระชอบถั่วแระเดียวนะ
อร่อยหมดยังอ่ะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วชอบอะไรมากที่สุด
หมูพอกินได้แต่หมู
หมูอะไรอ่ะ คงไม่ชอบอีกคุโรโบตะนี่หรอกใช่ปะ
ไม่ใช่คุโร มันก็มีแค่สันคอ
สันคออีทอยชอบอะไรที่สุด
เนื้อวากิวอ่ะ นุ่มมาก
ฉันชอบ เออแต่เนื้อวากิวดีมาก ชอบกุ้ง กุ้งทะเล อร่อยมากเนื้อแน่นมากมากินกันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่ไอติมก็มีไอติมฮอกไกโดเขาให้คนละสองลูก สั่งอะไรเพิ่มไม่ได้อิ่มแล้วปะ แยกย้ายกันเถอะ
That life is beautiful. You wanna see your friends, but you're stuck inside a hospital. Doctor walks in and he tells you.